ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนหมอลำทุกๆท่านนะคะพบพ้อกับช่องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะ เจ โอ วัน Official นะคะ เสียงบ่ทันได้มาอยู่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงแล้วนะคะ น้ำก็คือกันกับพี่น้องค่ะ กลับมาบ้าน ตั้งตารอคอย เพื่อที่จะรอเบิ่งลูกสาวกลับมาฮอดประเทศไทย ดีใจแรงค่ะพี่น้อง ดีใจปลื้มใจที่ลูกสาวได้ไป on tour อยู่ต่างประเทศแล้วกลับมา พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี จากบ้านฮักต่างๆบ่ว่าสิเป็นบ้านฮักฟ้าใส บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็พ่อกานต์ชัย เสี่ยนนท์ เสี่ยเอ็ม เสี่ยอาร์ม และก็อีกหลายๆคนค่ะพี่น้อง ที่มารอคอยต้อนรับขับสู่ลูกสาวของพวกเรากลับเข้าสู่ประเทศไทยค่ะพี่น้อง เต็มไปด้วยความอบอุ่นปลื้มปิติยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะพี่น้อง ดีใจอกดีอกดีใจหลายค่ะ ดีใจที่ลูกสาวพวกเราไปโกอินเตอร์แล้วกลับมา โอ้แต่คนฮักคนหอม คนเบิ่งอยู่ในไลฟ์สดของแม่พญาลำเพลิน Official พี่น้อง คนเบิ่งประมาณเป็นหมื่น หมื่นหก หมื่นเจ็ด ป๊าดหลายแรงแล้วก็บ่รวมกับช่องอื่นอื่นที่หลายหลายคนได้มา อ่า รอรับลูกสาวทางไลฟ์สด บ่ว่าสิเป็นช่องของบ้านฮักฟ้าใส ที่เพิ่นไปหาลูกสาว รอรับลูกสาวก็ดี ช่อง เอ่อ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ลูกน้ำอยากไปแรงค่ะพี่น้อง แต่ว่าติดอย่างเดียวคือบ่สำบายค่ะ เสียงบ่มี เสียงเพิ่งจะกลับมา นี่ล่ะประมาณหนึ่ง ดีใจแรงดีใจแล้วก็ได้เบิ่งทางออนไลน์เอาก็ดีใจแล้วนะ ติดตามทางโซเชียล ทางไลฟ์สด <coughs> ดีใจแรง ไปเบิ่งภาพวินาทีที่ลูกสาว เอ่อ ได้เดินทางกลับมาฮอดประเทศไทยพี่น้อง ว่าบรรยากาศตรงนั้นเป็นจั่งใดนะคะ ไปเบิ่งกันค่ะ
ป๊าด น่ารักจังเลยครับผม มีตังค์ใช้ไหมเนี่ย มี สจวตพันอื่นเขาหล่อหล่อแหม ลำเราแหม ลำเรามีแต่ผู้เฒ่า <laughs> ป๊าดกีฬาจะออกแล้วทุกคนรอต้อนรับ
แต่คนมีอายุเขา
เขาถ้าเกิดเขากรี๊ดดังทำไงตกใจไหม ไปเลยครับนี่เลย เรากำลังออกจาก นี่แล้วนะครับผม นี่เวลาเนี่ยเขาจะดูตรงนี้ว่า เราออกตรงไหน
ยังตัดตา
มาแล้วครับ จะออกแล้ว เขาดักเลยอย่างนี้คือเขาจะตรวจ
ถ้าปล่อยแล้วหนูลองทำดู
อ่ะ ปล่อยปล่อยปล่อย เตรียมตัวมาแล้วครับ ประตูสามแล้วอุ้งอิงมาแล้ว
ฮัลโหล
ป๊าด คนมารอเต็มเลย แล้วแล้วต้องโอ้ยคนมารอเต็มเล โอ้ไปทางนู้นไปทางนู้นโอ้ไปเลยครับ
ส่วนมีการย่างออมอีกเลย
ป๊าดประวัติศาสตร์อย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกไปรอ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายทางนู้นก่อน
บ๊ายบายฝั่งนี้ก่อน โอ้มีป้ายไฟด้วย
ไฟไฟก็มีมานะครับเอา
แบบไหนอีก
รอพ่อก่อน
พวกนี้ขอถ่ายรูปเลยจ้า
อาถ่ายรูปหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างนอกนะครับ ป๊าด
มีป้ายไฟด้วยครับ
พวกอีแต่แต่โทรศัพท์ให้พ่อก่อนเอ
ป๊าดเออแต่
อ นั่นแหละจ้า
ไปทางนู้นไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนู้นเดี๋ยวมาถ่ายใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปข้างนอกก่อนนะครับเดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกเลยนะครับ
อันนั้นก็พระเอก
เวทีทำไมไม่เป็นแบบนี้นี่
จะไปเตะรถแล้วต้องไปข้างนอก
โว้วคนกรี๊ดเต็มเลยพ่อโจ พ่อโจมาแล้วพ่อโจมาแล้ว โอ้สวัสดีครับปั๊บคนมารอ ครับผม ป๊าดคนมารอเต็มสนามบินเลยครับทุกคน ป๊าโอ้ยกระเป๋า อีกแล้วกระเป๋าฉันจะเสียอีกแล้ว
ขอตัวมันสุวรรณภูมิมาได้มาไหม
ป๊าด
หน้าบอกเลย ก็บอกไม่อยู่
รอพ่อโจก่อนนะ
สองหอรุ่นปีมาก
ป๊าด โอเค
เลย โยโย
เซลฟี่เลยครับเซลฟี่ได้เลยนะครับเซลฟี่เลย เซลฟี่เลยครับเซลฟี่เลยครับ พ่อโจพ่อโจมาแล้วนู่นนู่นพ่อโจมาเออได้ยินยังเขา เออดูดูดู
อากาศ
ปาด
โจครับสวัสดีครับ
ว้าว เอฟ ซี
ปาด เอฟ ซี มารอเยอะมากประวัติศาสตร์ ขอบคุณครับผมหมดยัง อ่ะอีกวันมอวัน
เนี่ยว้าว ว้าว
ปาดปาลูกป่ะ โอเคครับป่ะ แม่นแม่นุ่นเขารอเต็มเลยพูด เออโอ้ยดูดิ เออเข้าร้านอ่ะ
Thank you นะ
ปาด ซุปตาไทยแลนด์มานะ ไปครับไปนู่นอ่ะนี่
หยอดยางเดียว มันมาลืม
ไป ลืมกระเป๋าแล้วไหมกระเป๋ากัน
ช่วยด้วย
โอเค ไปครับไป ไปลูกค่อยไป
เพื่อนเลยเหรอ
ไปครับนี่เรา บรรยากาศสดๆครับทุกคนตอนนี้ที่สนามบิน ป๊าดคนมารอ <laughs> ตื่นเต้นปะ วินาทีประวัติศาสตร์ครับ
มึงคุณหัวหล่อไหม
<laughs> หนูไม่ตื่นเต้นหนูหัวเหรอ
อาย
ฝรั่งฝรั่งบอกว่าตาฮักแก้ว
ป๊าดคนรอเต็มเลยนี่ป๊าด ไม่นุ้ยชนชนชนให้ไม่นุ้ยไปก่อนเดินชนกันไหม ป๊าดมารอรับพ่อโจป่ะนี่ ป๊าดนี่เข้าไปตรงนี้ก่อนป๊าด เฮ้ ปาด สนามบินแทบแตกครับ พ่อการชาย ไหนพ่อนนท์อยู่ไหนอะเสียอาร์มเสียอาร์มโอ้สวัสดีครับ แม่บีอยู่ไหนเนาะ ปาดเออ
มาอ้างหน้ากันเนาะบัดนี้เนาะ
อ่ะขอบคุณภาษาญี่ปุ่นหน่อยลูก เออ
สุดยอดนะครับมาถึงแล้วครับตื่นเต้น
วันนี้เราเจอกันที่ตลาดกิงซ่านะครับ เอฟ ซี มารอต้อนรับนะครับ
คุ้มเจ็ดสิบแปดบาท
โทรเช็คพี่แป๋วมาหรือยัง
สาวน้อยแพงร้อยสิบเก้าเนาะ
ชั้นสองประตูสาม
แมนครับแมนแมนแมน
โทรเลยโทรเลย
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยอดเลย
ตลาดกิงซ่ารังสิตครับ ปาดอุ้ยแม่บีโอ้
สวัสดีครับแม่บีคร
สวัสดีครับพี่
อ้
ับ
เข็มครับ
าว
พี่เข็มครับเดี๋ยวผมขอค้นกระเป๋าหน่อยครับไม่ได้อย่างมาเนี่ยครับ
อย่าพูดอย่าพูดว่าพี่เข็มเอาของมาฝากพี่นนท์
ใช่ไหม
พ่อโดนพ่อ พ่อโดนฝากซื้อชุดในไลน์ไม่ใช่เหรอ
ชุดที่มีหูกระต่ายนะ
หูกระต่ายเออ
ติดต่อพ่อเอกอะไรจ้ะพ่อเอกไปไหน
อะไรลูกพ่อเอก กำนันเอกครับกำนันเอก ทางนี้นะครับกำนัน
กำนันเลยใช่ไหม
ใช่เขาจะเป็นกำนันเอก เอนเตอร์เทนเมนต์
เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง ลูกน้ำก็ดีใจปลื้มปิติยินดีน้ำตาสิไหลพี่น้องเอ้ย ดีใจที่ลูกสาวพวกเราได้มาไกลถึงขนาดนี้ เกินความฝันที่บอกว่า สิพาพ่อจับเงินพันล้าน โอ้ เห็น ไปออนทัวร์ญี่ปุ่นได้ไปเที่ยว ต่างประเทศ พวกเราก็ยังหา โอกาสไปแบบนี้บ่ได้แล้ว เข้างาน มาทำงานเพียงแค่ปีกว่ากว่า เข้าวงการเพียงแค่ปีกว่ากว่าก็ได้ไปโกอินเตอร์แล้วพี่น้อง สำหรับลูกสาวแห่งชาติของพวกเรา อายุเพียงแค่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดปี ดีใจนำลูกแรงพี่น้องปลื้มปิติยินดีกับลูกเราได้ประสบความสำเร็จ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่มีอะไรที่ลูกสาวพวกเราจะทำไม่ได้ ยิ่งเห็นภาพบรรยากาศคนฮักคนหอมลูกของพวกเราแล้ว โอ้ แฮ่งดีใจหลาย พี่น้องมีความรู้สึกคือกันบ่คะ เออ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้องมีความรู้สึกคือกันบ่ ลูกสาวแห่งชาติของพวกเรา ถ้าพวกทุกคนมีความรู้สึกยินดีกับคือกันกับลูกน้ำก็ฝากกดไลก์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ลูกน้ำผู้สาวขาเลาะด้วยเด้อค่ะ จั่งใดก็สิพยายามรักษาตัวเองให้มันหายไวไว เพื่อที่จะได้ไปวันที่ยี่สิบเอ็ดเปิดวงนี้ให้ทันเด้อค่ะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ